สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากมีการพาดพิงจากทนายชื่อดังว่า มีทนายเรียกเก็บเงินลูกความ 300,000 เพื่อไปออกรายการโหนกระแส ล่าสุดหนุ่มกรรชัยออกมาเปิดเผยข้อมูลว่า ทราบแล้วว่าเป็นทนายคนไหนที่เรียกเงินหลังผู้เสียหายเข้ามาแจ้งข้อมูลเตือนต่อจากนี้หากจะทำอีกจะมีการดำเนินคดีแน่นอน จากประเด็นที่ทนายตั้มเรียกเก็บเงินแถลงข่าวกับลูกความ 300,000 โยงมาถึงทนายหญิงเก็บเงินค่าออกรายการดังพร้อมท้าให้ถามหนุ่มกรรชัย งานนี้ตัวพ่อก็ออกมาแจงแล้วโดยเผยว่า รายการไม่ได้เก็บแต่ว่าพอทนายตั้มพูดแบบนี้ถ้าคนฟังไม่ดีมันจะฟังเป็นสองแบบ แต่ถ้าความชัดเจนและเปิดฟังให้ชัดเจนเขาใช้คำว่าทนายผู้หญิงคนหนึ่งเก็บเงินค่าไปออกรายการโหนกระแส เก็บเงินลูกความตัวเอง 300,000 บาท ถือว่าเป็นการเคลียร์ชัดแล้วว่า รายการไม่เคยเรียกเก็บเงินแขกรับเชิญที่มาออกรายการ แต่ล่าสุดในวันที่ 3 เมษายน 2566 ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์หนุ่มกรรชัยได้ออกมารายงานประเด็นดังกล่าวเพิ่มเติมโดยระบุว่า มีผู้เสียหายออกมาแฉเพิ่มว่ามีทนายไม่ใช่ทนายต่อเต่า ไปเรียกเงินเขา 300,000 เพื่อพามาออกโหนกระแสจริงโดยเรียกคนละ 300,000 เป็นค่าดำเนินการและอื่นๆ ทั้งนี้เจ้าตัวยังได้ขอบคุณผู้เสียหายที่ออกมาให้ข้อมูลจากนี้ไปถ้ามีทนายคนใดไปทำแบบนี้ขอให้ผู้เสียหายแจ้งมาได้เลยจะทางช่อง 3 ทางช่องและทางรายการจะแจ้งความดำเนินคดีกับทนายคนนั้นให้ถึงที่สุด และจะไม่ร่วมงานกับทนายคนนั้นอีกเลยเอาล่ะในเมื่อตัวพ่อออกมายันว่าไม่ใช่ทนายดังต่อเต่า งานนี้ต้องทำการบ้านกันหนักแล้วว่าทนายชื่อดังคนไหนนอ เป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายที่เรียกเงินลูกความ 300,000 ออกรายการดัง ทางด้านของทนายอนันต์ชัยเดือดพัก ฟ้องหมิ่นสันทนะ จ่อฟาดทนายตั้มอีกคดี สวนชูวิทย์เป็นที่ส่วนบุคคล ทนายอนันต์ชัยฟ้องสันทนะ หมิ่นทนายมหาโจร เรียก5 ล้านขณะที่ชูวิทย์มาให้กำลังใจจ่อฟ้องทนายตั้มหมิ่นอีกคดีแถมร้องกรรมการมัญญาทนายความส่วนทนายรวยข้ามคืนให้ถามลูกน้องบิ๊กโจ๊ก ด้านสันทนะ มารับคำฟ้องถึงศาลเตรียมร้องกรรมการมัญญาทนายความสอบทนายอนันต์ชัยท้าเดิมพัน100 ล้านใครแพ้ชนะ คดี ย้ำ ที่ดินสวนชูวิทย์เป็นของส่วนบุคคลไม่ใช่ที่สาธารณะ มีหลักฐานการเสียภาษีครบ หากหน่วยงานรัฐฟ้องจ่อฟ้องกลับมาตรา 157 เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 3 เมษายน 2566 ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ทนายอนันต์ชัยทนายความ เป็นโจทยื่นฟ้องนายสันทนะประยูรรัตน์ อดีตนายตำรวจสันติบาลเป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาพร้อมเรียกค่าเสียหาย 5 ล้านบาท โดยวันนี้มีนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองเดินทางมาให้กำลังใจด้วย ทนายอนันต์ชัยกล่าวว่าสืบเนื่องจากวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมา นายสันทนะได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พูดพาดพิงถึงตนว่า เป็นทนายมหาโจรและทนายฝึกหัดหลายครั้ง ซึ่งคำพูดดังกล่าวเป็นการด้อยค่าวิชาชีพทนายความ ทำให้ประชาชนที่ได้รับฟังอาจมองว่าตนเองเป็นทนายความที่ประพฤติไม่ดีไม่สุจริต ส่วนกรณีที่บอกว่าตนเป็นทนายฝึกหัด ทั้งที่ความจริงตนเองเป็นทนายความมา 37 ปี ไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยในอาชีพและไม่เคยถูกร้องเรียนเรื่องมัญญาทนายความ และยังทำงานช่วยเหลือประชาชนในคดีต่างๆพร้อมถามกับนายสันทนะ ว่าเคยทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมบ้าง สำหรับเหตุผลที่เรียก 5 ล้านบาทเพราะเห็นใจนายสันทนะเนื่องจากก่อนหน้านี้ถูกนายชูวิทย์ เรียกค่าเสียหายไปแล้ว100 ล้านบาทจึงกลัวว่าจะไม่มีเงินจ่ายพร้อมกับระบุว่าหากตนเองชนะคดีจะให้นายสันทนะลงโฆษณาขอโทษผ่านสื่อเป็นสื่อโทรทัศน์10 สื่อ หนังสือพิมพ์14 สื่อสื่อออนไลน์21 สื่อ รวมทั้งหมด45 สื่อเป็นระยะเวลา7 วัน เบื้องต้นศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องโจทก์วันที่26 มิถุนายนเวลา 13 นาฬิกา ส่วนกรณีการเตรียมฟ้องร้อง ทนายตั้ม ก่อนหน้านี้ทนายอนันต์ชัยระบุว่า ตอนนี้ร่างคำฟ้องเสร็จแล้วอยู่ระหว่างรวบรวมและตรวจสอบรายละเอียดให้มีความรอบคอบรวมถึงจะให้สภาทนายความตรวจสอบมัญญาตทนายความของทนายตั้มก่อนเทศกาลสงกรานต์ ส่วนกรณีสวนสาธารณะของนายชูวิทย์ที่หลายฝ่ายออกมาตั้งข้อสงสัยว่า เป็นที่ดินสาธารณะแล้วหรือไม่ หลังก่อนหน้านี้นายชูวิทย์เคยแถลงต่อศาลว่าจะให้ประชาชนใช้ที่ดินตรงนี้เพื่อประโยชน์สาธารณะ โดยทนายอนันต์ชัยระบุว่าเรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่ของทนายพร้อมระบุว่าเรื่องนี้กทม.ทราบถึงรายละเอียดที่ดินส่วนนี้และมีข้อมูลอยู่แล้วว่าไม่ใช่ที่ดินสาธารณะ มีการเสียภาษีอย่างถูกต้องแต่มีเวลาเปิดปิดที่ชัดเจนให้ประชาชนได้เข้าไปใช้สาธารณประโยชน์ และก็เชื่อว่า กรุงเทพมหานคร จะไม่ฟ้องในส่วนนี้ และขอให้กรุงเทพมหานคร อย่าเชื่อในการยุยงของผู้อื่น ประเด็นที่ดินของสวนชูวิทย์ที่มีความพยายามของกลุ่มบุคคล พยายามกล่าวหาว่านายชูวิทย์มอบที่ดินปากซอย10ถนนสุขุมวิทเป็นสวนสาธารณะแล้วเอาคืนไม่ได้ว่าตนเองยืนยันว่ามีหลักฐานทุกอย่างว่านายชูวิทย์มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าว ยกตัวอย่างง่ายๆว่าที่ดินส่วนบุคคลที่เคยเปิดพื้นที่ให้ประชาชนทั่วไป สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ แต่มาวันหนึ่งเจ้าของที่ดินกลับเก็บค่าผ่านทางดังกล่าวก็สามารถที่จะทำได้เพราะเป็นที่ดินส่วนบุคคล ซึ่งก็เป็นกรณีเดียวกับที่ดินส่วนชีวิตที่เปิดปิดเป็นเวลาให้ประชาชนทั่วไปเข้าไปใช้บริการได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตลอด10 ปีที่ผ่านมาและวันหนึ่งจะใช้ประโยชน์ในที่ดินดังกล่าวก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันซึ่งข้อมูลที่ตนเองมีนั้นเป็นข้อมูลเดียวกันกับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ คนอื่นหรือบุคคลทั่วไปไม่ใช่ผู้เสียหาย แต่หากกรุงเทพมหานครคิดว่าเป็นผู้เสียหายก็สามารถที่จะฟ้องดำเนินคดีแต่ตนเองก็จะฟ้องมาตรา157ฐานปฏิบัติหน้าที่มิชอบกับเช่นกัน ทนายอนันต์ชัยกล่าว ด้านนายชูวิทย์กล่าวว่าตนทำให้ชุมชนย่านสุขุมวิทที่ได้ใช้ประโยชน์จากส่วนนี้ จะปกป้องชูวิทย์ซึ่งเป็นเจตนารมณ์ของตนเองที่ต้องการทำให้ผู้อื่นได้ใช้ประโยชน์ จ่ายค่าบำรุงและไม่เคยให้กทม.มาจ่ายในส่วนนี้พร้อมยังตั้งคำถามว่าเบื้องหลังของการออกมาพูดในเรื่องนี้ทำไปเพื่ออะไร มีความโกรธแค้นตนเรื่องอะไรเป็นส่วนตัว ผู้สื่อข่าวยังได้สอบถามถึงกรณีที่นายชูวิทย์โพสต์เฟซบุ๊กระบุถึงเรื่องทนายคนหนึ่งที่ชอบแถลงข่าวช่วยประชาชนรวยแค่ข้ามคืนแต่เบื้องหลังยังมีส่วนพัวพันกับเว็บพนันออนไลน์เว็บหนึ่ง นายชูวิทย์ระบุว่ารายละเอียดและเรื่องนี้ให้ไปถามผู้กำกับต่อเต่าที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ตนเองเป็นแค่คนเปิดเรื่อง เดี๋ยวจะมีคนอื่นๆออกมาสานต่อเอง และในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 4 เมษายนที่จะมีการรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ดินแดง 2 ตนจะเดินทางไปในเวลา 7 โมงเช้า ไปพบกับพรรคการเมืองหนึ่งที่มีการหาเสียงนโยบายกัญชาเสรี ซึ่งครั้งนี้ตนปล่อยไปไม่ได้ ด้านนายสันทนะประยูรรัตน์หรือรองต่ออดีตนายตำรวจสันติบาล เดินทางมาที่ศาลอาญาทันทีหลังทราบข่าวว่า นายทนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความนายชูวิทย์มายื่นฟ้องต่อศาลในข้อหาหมิ่นประมาท นายสันทนะเผยถึงเหตุผลที่มาศาลว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจึงเดินทางมารับฟังคำฟ้อง ของทนายอนันต์ชัยและเตรียมนำคำฟ้องไปยื่นต่อสภาทนายความให้ตรวจสอบวิชาชีพทนายความพร้อมยังได้ท้าทายให้นายชูวิทย์รับคำท้าด้วยเงินเดิมพัน100 ล้านบาทหากใครแพ้การต่อสู้คดีในชั้นศาล ส่วนที่นายชูวิทย์ฟ้องนายสันทนะฐานหมิ่นประมาทและแจ้งความเท็จกรณีไปบุกสถานบริการที่โรงแรมเดวิดและกล่าวหาว่ามีการใช้สารเสพติดนั้นศาลได้นัดสอบคำให้การในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ โดยนายสันทนะยืนยันพร้อมต่อสู้คดีและจะเดินทางมาศาลตามนัดอย่างแน่นอน